รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับทุกๆสัปดาห์เลยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมสีผมแฟชั่นทรงผมเรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับหลายๆคนที่มีคำถามว่าการทรีทเมนต์ผมนั้นดีจริงหรือเปล่า และมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับวันนี้อาจารย์กัลยามีคำตอบแน่นอน ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการต่อผม เพราะว่ากลัวการทำสีผมจริง ๆ แล้วก็ วันนี้ก็มีแบบผมมาให้ได้ชมกันด้วย และสำหรับสาวๆนะครับที่อยากเลี้ยงผมยาว แต่ไม่อยากตัดผม หรือว่าไม่อยากให้ผมตัวเองนั้นดูโทรมเรามีทรงนะครับแล้วก็เทคนิคพิเศษทำให้คุณดูดีและเลี้ยงผมยาวได้ด้วยครับ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ทุกคำถามมีคำตอบนะครับในช่วงนี้กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมครับ อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งสถาบันเกตเก้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลก
อาจารย์แม่ครับ หลายๆคนที่ชมรายการของเราอยู่ก็มีคำถามมากมายฝากเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการทำทรีทเมนต์หรือการบำรุงผม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการอบไอน้ำก็ดีโอโซนก็ดีเขาบอกว่าทำแล้วทำอีก
ค่ะ
ผมก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ การทรีทเมนต์เนี่ยจะมีวิธีการทรีทเมนต์เนี่ยหลายแบบ ถ้าทรีทเมนต์ธรรมดา
ครับ
ผมคุณแห้งกรอบธรรมดา
ครับ
คุณจะต้องใช้ ชุดทรีทเมนต์นั่นน่ะ ทรีทเมนต์ให้น้ำให้เนื้อกับผม
ให้น้ำให้เนื้อเป็นยังไงครับ
ก็เนื้อก็คือ ในลักษณะเป็นโปรตีน
อืม
น้ำก็จะเป็น moisture
ครับ
สองตัวนี้มารวมกันแล้วเนี่ย ผมก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ก่อนที่คุณจะทำ คุณจะต้องชะล้างด้วยแชมพูล้างสาร
ครับ
นะคะ เส้นผมหยิกฟูเส้นเล็ก
ครับ ต้องแยกมาก่อนหรือไงฮะ
ใช่ ต้องแยก ก็กลัวที่ว่าผมจะแฟบ ผมจะแบน พวกนี้สระผมแล้วเนี่ยจะไม่ยอมนวดครีม
ครับ
กลัวผมแฟบนะคะ ผมก็ยิ่งฟู
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ครีมบำรุงเส้นผม หรือเรียกว่าตัวทรีทเมนต์เนี่ย สำหรับคนผมเส้นเล็กและผมฟู
ก็คือว่าจะทำทรีทเมนต์ไม่ใช่กระปุกเดียวกันทำได้ทุกสภาพผม
ถูกต้องค่ะ
ต้องแยกประเภทผมด้วย
ค่ะ ก็ชะล้างอย่างที่บอกเหมือนกันนะคะ แต่ใช้ตัวที่สำหรับผมเนี่ยคลายตัว
ครับ
แล้วก็บำรุงให้เส้นผมเนี่ยมี energy มีความหนักมีพลัง เพื่อให้พอง
อืม วันนี้ได้รับความรู้มากเลยนะครับสำหรับคนที่
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มีปัญหาเรื่องเส้นผมและอยากดูแลตัวเองให้ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วมาคุยถึงเรื่องแบบผมวันนี้บ้างดีกว่า
ค่ะ
วันนี้มีใครมาแนะนำครับ
นางแบบเราจะพูดถึงว่า ผมเนี่ยเส้นค่อนข้างจะเล็ก
ครับ
แล้วก็ใช้ผมบ่อย
ครับ
คือเป็นนางแบบด้วย เป็นดาราด้วย ผมก็จะอยู่ในสภาพที่ ทั้งแห้ง แล้วก็ เหมือนกับผมแฟบมาอะไรประเภทนี้
ครับ
ก็ต้องการจะมีเนื้อผม
วันนี้นางแบบของเราใครเป็นผู้ดูแลครับ
อาจารย์หนูค่ะ
ครับ
ค่ะ ไปพบกันเลยนะคะ
น้ำของเจ้างามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ
สวัสดีค่ะกระต่าย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะมีความสุขเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นุ่มสลวยแตกต่างกับเมื่อตอนแรกเลยค่ะที่แบบสางไม่ออกอันนี้แบบว่าอุ๊ย
เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันยาวนิดนึงนะคะก็คือเหมือนกับแบบว่าจะให้เกร็ดความรู้นิดนึงสำหรับการดูแลผมตัวเองนะคะค่ะเชิญนั่งค่ะ
ได้ ค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเห็นการหวีผมของกระต่ายได้ง่ายขึ้นอย่างนี้นะคะเราจะมาดูภาพกันก่อนนะคะกระต่ายก่อนที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยกระต่ายตอนเดินเข้ามาเนี่ยผมพันกันมาก
ใช่แล้วค่ะด้วยงานที่ต้องทำอะค่ะไม่ว่าจะถ่ายแบบหรือว่าถ่ายละครต้องเปลี่ยนทรงผมบ่อยทำให้ต้องทำผมบ่อยผมเสียมากหวีไม่ออกเอามือสางนี่แบบติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ได้ผ่านการทำทรีทเมนต์ด้วยอัพดูมาแล้วซึ่งเป็นทรีทเมนต์สำหรับผมหยักโศกคือกระต่ายเนี่ยมีผมเป็นหยิกหยักโศกธรรมชาติเป็นคนใต้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือจะมีลอนของธรรมชาติของเส้นผมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการทรีทเมนต์สำคัญมากกระต่ายอาจจะเคยบอกว่ากระต่ายเคยทรีทเมนต์เคยอบไอ้น้ำมาแล้วแต่ทำไมผมกระต่ายถึงไม่ดีเท่านี้เนื่องจากว่าสำคัญตรงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวที่เหมาะสมกับสุขภาพผมของเรานะคะคือในกรณีที่ผมหยักโศกเนี่ยเราก็เลยใช้อัพดูเนี่ยทรีทเมนต์เพื่อให้ผมเนี่ยตรงแต่ในกรณีที่ตรงแล้วปุ๊บกลัวแบนอีกแต่การตรงครั้งนี้คือตรงแบบมี volume
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมกระต่ายก็จะไม่ฟุ้งแล้วลองหวีดู
อืม
แต่วันนี้เนี่ยมาปรึกษา
ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับทรงผมและวันนี้เนี่ยกระต่ายมีงาน
จะมีถ่ายแบบค่ะซึ่งอยากปรับลุคตัวเองให้ดูผมยาวหนาแต่
มีลูกเล่น
เซ็กซี่แบบมีแฟชั่นอะทันสมัยขึ้นนิดนึงค่ะต้อนรับ
มีลูกเล่น
summer
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานที่เข้ามาชิ้นแรกเนี่ยคือจะต้องแบบให้ดูเซ็กซี่ มีลูกเล่นก็คือจะต้องมีสีผม
ใช่ค่ะ
เพราะสีผมเนี่ยจะช่วยให้ทรงผมเรามีพลังขึ้น
ใช่ค่ะ แต่
แต่อีกอ่ะ
กระต่ายเปลี่ยนสีผม ต้องถ้าเปลี่ยนสีนี้ไปถ่ายแบบเสร็จกระต่ายมีงานละครต่อซึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมจะเสียไหมอะคะมันผมมันเสียอยู่
ก็คือเห็นบอกละครเป็นละครพีเรียดจะต้องผมดำด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วก็แฟชั่นเนี่ยต้องมีสีด้วย มันมาในสองเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันขัดแย้งกันมาก
นั่นสิคะต้องทำยังไงคะ
จะแก้ไขให้ด้วยการทำต่อผม ต่อผมเนี่ยจะเป็นผมธรรมชาติเลยค่ะ
ให้ผมยาวหนาขึ้นได้เลย
ยาวหนามีสีนะคะ เอาละเดี๋ยวเราดูเลยดีกว่านะคะ นี่เลยเป็นยังไงบ้างคะ เห็นผมแล้ว
โอ้ อันนี้ผมแท้เลยหรือเปล่าคะ
ผมแท้เลยค่ะนะคะก่อน
ว้าว สีผมสวยมากอะ
ให้สัมผัสก่อน นุ่มไหม เคยเจอไหมผมที่เราต่อแล้วนุ่มแบบนี้
หืม
ทำไงล่ะผมเรายังแพ้เลยอ่ะ
<laughs> ผมสวยมากค่ะสวยกว่าผมกระต่ายอีก
คือสิ่งสำคัญเลยเนี่ย ผมที่นำมาต่อให้กระต่ายในวันนี้เป็นผมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ sterile มาเรียบร้อยแล้ว ทรีทเมนต์แล้ว ทำสีแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพผมมาแล้ว เพราะฉะนั้นนิ่ม แล้วก็อีกสำคัญเลยเนี่ย เราจะไม่ใช้กาว มันเป็นเคราติน
เอ๊ะสงสัย
เคราตินเนี่ยมันสกัดจากเส้นผมของมนุษย์
อืม ค่ะ
เพราะผมมนุษย์มีส่วนผสมของเคราตินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำร้ายเส้นผมเรา เราก็จะเลือกสีและ เป็นอันนี้ดีกว่าไหมล่ะ เซาซี ด้านล่างจะเป็น dip dye hair นะคะ จะเป็นสีที่อยู่ซ่อนอยู่ด้านใน นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาถ่ายแฟชั่น มันก็จะมีสีสัน อันนี้เวลากระต่ายเล่นละครพีเรียด ก็เก็บอันนี้ซ่อนไว้ข้างในค่ะ นะคะ เก็บสีซ่อนไว้ด้านในค่ะ แล้วก็โชว์ผมจริงของตัวเอง ก็ไปถ่ายละครพีเรียดได้แล้ว เพราะฉะนั้นงานที่เข้ามา2งานมันก็จะไม่ขัดแย้งกัน
รับได้ทั้งสองงานใช่ไหมคะ <laughs> ลุยค่ะ
เอาแล้วนะ ลุยนะ โอเคค่ะ
งามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ เรื่องลือไกล เกตนายเกตกล้า
ไปถึงไหนกันแล้วคะ
พอดีเลยค่ะ
โอ้ สวยมาก กระต่ายเป็นยังไงคะเนี่ย รู้สึกยังไง
ชอบมากค่ะรู้สึกแบบเกินคาด
เกินคาด สวยเกินคาดเลยใช่ไหมคะ
<laughs> โดนใจมากเลยค่ะแล้วผมต่อไปต้องดูแลยังไงคะ
เพียงแค่กระต่ายใช้แปรงที่สำหรับผมต่อเท่านั้นเอง
อือฮึ
แล้วก็สระผมเนี่ยปกติ แล้วก็นวดครีมปกติเลย แล้วก็ขยันหวีผมเท่านั้นเองนะคะ
อืม ใช้ยาสระผมครีมนวดสระเองได้ตามปกติใช่ไหมคะ
สระได้ปกติเลย แต่เสร็จแล้วคือเป่าให้เรียบร้อย เป่าให้แห้งทุกครั้งหลังสระนะคะ
อืม ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ ในเกต
ค่ะวันนี้นะคะกระต่ายก็ได้มีโอกาสมาเปลี่ยนลุคกับอาจารย์ จากผู้หญิงผมเสีย แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำสีได้และผมคงไม่ยาวแบบนี้ได้อีกเลย แต่วันนี้แบบว่าทำให้กระต่ายเปลี่ยนความคิดได้จริงๆค่ะ กลับมาผมสวยยาวสุขภาพดีเซ็กซี่อย่างที่เห็นนะคะ ชอบมากก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่วันนี้เปลี่ยนลุคให้กระต่าย สวยกว่าเดิมเซ็กซี่กว่าเดิมทำให้กระต่ายมั่นใจกว่าเดิมด้วยค่ะ
สถาบันความงามน้ำเกตกล้า
ความรู้คู่แฟชั่น
น้ำเกตกล้า น้ำของเจ้างาม
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
น้องกระต่ายแม็กซิม
ค่ะ
นะครับโอ้โหเปลี่ยนบุคลิกด้วยเส้นผม
ค่ะ
นะครับเวลาไปเล่นละครอาจจะดูเรียบร้อยได้แต่เวลาถ่ายแบบก็ดูเซ็กซี่ได้
ค่ะ ปล่อยตรง
ครับ
ทำผมหยิก ทุกอย่างจะทำได้หมด
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้านะครับเพราะว่าหลายๆคนที่บางครั้งบอกให้ทำสีเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่อยากทำเพราะอยากจะใช้สีผมนี้ตั้งแต่เกิดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถแซมผมเข้าไปได้ด้วยผมจริงเหมือนกันนี่แหละแต่ทำสีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วผมก็จะนิ่มดีด้วยนะคะ
ครับ
ผมจะมีวอลลุ่มดี
สามารถไดร์สระได้ทุกอย่างเหมือนผมจริง
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลย
คือดูเหมือนผมเราจริงๆ
ผมเราจริงๆค่ะนะคะก็ได้นางแบบผมยาวไปแล้วเสริมผมไปแล้วนะคะด้วย
ครับ
human hair แล้วก็มีไฮไลท์ นางแบบอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
ของอาจารย์หน่อย
ครับ
ซึ่งต้องการไว้ผมยาว
ครับ
แต่ว่าผมจริงๆก็เป็นผมบ๊อบ
อือฮึ
นะคะเป็นผมบ๊อบข้างหน้าเทนิดหน่อยเป็นคลาสสิกบ๊อบแต่ต้องการผมยาว แต่ไม่ต้องการตัดผมออกไปพบกับอาจารย์หน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ
ช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชาย งามดังไม้สวยดังใจได้ดังปอง เกตเอ๋ยเกตเกล้า
ตั้งแต่เปลี่ยนผมไปครั้งที่แล้วก็หลายเดือนแล้ว แต่ว่าตั้งแต่เปลี่ยนผมไปเนี่ย รู้สึกว่างานปังขึ้นเยอะมาก แล้วก็คนจำได้ คนรู้จัก แล้วก็คุ้นเคยกับ character นี้ ตอนนี้ ก็ยังสวยอยู่ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็นทรงไหน ซึ่งก็ยังมั่นใจว่าจะต้องน่ารักแล้วก็ดูดีกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าทรงอะไรค่ะ
โอ้โห ชื่นชมของตัวเองใหญ่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบนไม่เจอกันนานแล้วนะคราวที่แล้ว baby bob
ใช่ค่ะ
กี่เดือนแล้วคะเนี่ยเป็นทรงนี้อยู่
อุ๊ย6 เดือนได้แล้วมั้งคะ
โอ้6 เดือนยังสวยอยู่เลยนะไหนดูสิ
ใช่ ผมหนูยังเป๊ะอยู่
โอ้โห6 เดือนนี่แบบว่าสบายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนนะคราวที่แล้วเป็น baby bob วันนี้เอาแบบสาวเซ็กซี่คราวแล้วเป็น
เอาเลยค่ะ
baby วันนี้ขอเซ็กซี่เนาะ
ได้เลยค่ะ
ไปสระผมกันก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
ไงน้องเบนยิ้มพริ้มเลยนะคะ ฝันเลยใช่ไหมว่าวันนี้ต้องสวยอีกแบบหนึ่งที่อยากจะให้แบบมีความแตกต่างจากเดิมนิดนึงกลับกันคราวที่แล้วข้างหลังสั้นข้างหน้ายาวคราวนี้ข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวดีไหมคะ นะคะ ลงมือตัดเลย ความยาวเนี่ยจะไม่เอาออกด้านหลังนะคะ จะเป็นแนว layer แล้วก็สไลด์ปลายนิดหน่อย แต่ปลายผมไม่บางค่ะ
และสถานเสริมความงาม
เสร็จแล้วมีทรงผมใหม่นะคะ ที่ดูเปลี่ยนไปจากเดิม จะเริ่มทำสีกันแล้วนะคะหน่อยจะทำไฮไลท์นะคะ ช่วงด้านบนนะคะ ให้น้องเบนค่ะ ก็จะใช้เป็นคอมปาต้าบลูนะคะชนิดไร้ฝุ่นนะคะ เดี๋ยวก็ผสมนะคะกับบัสมิโก้นะคะ ที่มีโปรตีน milk นะคะ เข้ากับ คอมปาต้าบลูค่ะ
ทั้งหญิงชายงานดัง ให้สวยดังใจ ได้ดังปอง เกตเอ๋ย
ค่ะตอนนี้น้องเบนก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ หลังจากที่แบบว่าทำการซอยแล้วก็ทำไฮไลท์เสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวพี่หน่อยจะใส่สีให้แล้วนะคะพี่หน่อยก็จะทำไปในโทนสีเย็นนะคะ ให้แตกต่างจากเดิมนิดนึงคราวที่แล้วจะเป็นแปซิฟิก ครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนโทนสีนะคะ แต่ก็ยังโทนเย็นเป็นโทนน้ำทะเลเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นสีอะไร ขณะที่ทำเนี่ยจะใช้สีเดียวไม่ได้นะคะ หน่อยต้องผสมสีพื้นแล้วก็สีโทนสีต่างๆ เข้าไปด้วยกันนะคะ เพื่อให้มีเหลือบมีประกายอยู่ในสีผมของน้องเบนค่ะและที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ น้องเบนก็จะมีสีผมที่เงางามหน่อยจะพ่นโอโซนโมเลกุลเล็ก เพิ่มความชุ่มชื้นกับเส้นผมด้วยนะคะ หลังทำสีนะคะ ก็จะใส่เป็นวิตามิน B5 นะคะ เพื่อให้เก็บสีได้อยู่คงทนนะคะ ทั่วหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ น้องเบนก็จะใส่เป็นอาหารผมขาดไม่ได้นะคะ เพราะเราทำสีกันมากขนาดนี้ ใส่แค่นี้ค่ะ ก็ลูบไปที่เส้นผมนะคะ แล้วก็หวีนะคะ หวีให้ทั่ว จากนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับน้องเบนเนี่ยต้องการจะให้ผมเป็นทรงอะไร แต่วันนี้จะทำเป็นลอนนิดหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็น Elastic Curl เห็นไหมคะ ขึ้นอยู่ที่เราเลือกนะคะ ไม่ใช่แบบว่าใช้ได้แบบนู้นแบบนี้แล้วจะทำผมทรงแบบว่าตามใจเราได้นะคะ ต้องเลือกสไตลิ่งให้ถูกกับเส้นผมของเราก่อน แล้วก็ทรงผมของเราด้วยนะคะ จากนั้นหวีให้ทั่วเส้นผมเลยค่ะ
เกตเอ๋ยเก เกล้า งามดังใจ ผ่องพรรณดังจันทร์ฉายช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชาย
โอ้โห น้องเบนตามที่พี่บอกอ่ะคือคราวที่แล้วเป็นเด็ก baby bob ครั้งนี้แบบแอบเซ็กซี่จริงนะ มันสวยแบบน่ารักเนาะ สีผมเป็นไงคะ
ชอบค่ะ
แบบว่า Atlantic Blue และแอบมีแปซิฟิกนิดนึงในข้างใน สวยดีค่ะ เติมด้วย linseed นิดนึงนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยเงางาม
ริการด้วยน้ำใจ
นะสำหรับคุณสาวๆนะคะที่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือผมเนี่ยเปลี่ยนตัวคุณได้เลยนะคะ แบบว่าแค่คิดไม่พอนะคะ ต้องทำเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นครั้งที่2นะคะ จากครั้งแรกที่ตัดเป็นทรง Baby Bob แล้วก็ทิ้งไปประมาณ 6 เดือน ผมก็ยาวขึ้นมาประมาณบ่า ซึ่งครั้งนี้ก็มาตัดใหม่ให้ผมเข้าทรงแล้วก็ดูเซ็กซี่กว่าเดิมค่ะ สีผมรอบนี้เปลี่ยนด้วย เพราะว่าอยากให้ดูเฉี่ยวขึ้น แล้วก็อยากให้เปรี้ยวขึ้น ซึ่งก็ได้ตามอย่างที่ใจต้องการเลยก็คือสีออกเทาๆหน่อยนั่นเองค่ะ ขอบคุณเกตเก้านะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ ที่ช่วยในการเปลี่ยนลุคครั้งนี้ให้ ดูสวยและก็เปรี้ยวไปกว่าเดิมค่ะ
สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามงามระบือ เรื่องลือไกล
น้องเบนซ์
ค่ะ
สวยขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ ก็ข้างบนก็ทำเป็นสีในลักษณะที่ทำช่วงบนน่ะนะคะ
คือ ครับ ครับ
ทำช่วงบนแล้วก็ใส่ Atlantic Blue ผมก็จะเป็น2ช่วง
อืม ครับ
ที่ข้างในก็จะเป็นผมธรรมชาติของตัวเอง แต่ว่าอาจารย์หน่อยเนี่ยได้ตัดด้วยเลซ่าเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยเบาแบบว่า soft
ครับ
ก็เหมือน sexy bob พอทำสีเข้าไปก็จะเห็นว่าผมเนี่ยจากเป็นผมบ๊อบเทนิดๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปสวย
อืม ครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสีผม
ค่ะ ค่ะ
หรืออุปกรณ์ในการทำผม
ค่ะ
ก็มีส่วนประกอบสำคัญทำให้ผมนั้นดูเป็นรูปทรง
ค่ะ
อย่างสวยงามแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาปรึกษาแล้วนะครับก็จะมีทั้งผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
ทีมอาจารย์นะครับแล้วก็รวมไปถึงอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยด้วยถ้าเกิดติดต่อไปที่โรงเรียนติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะ 02 513 9749-52 ค่ะ
ครับและที่บริษัทครับ
02 939 6117-8 และ 02 939 6463 ถึง 5 ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 30/1 เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ประกอบไปด้วย 3 อาคารด้วยกันนะครับ ด้านในจะเป็นอาคารเรียนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อย แล้วก็ทีมครูอาจารย์นะครับ ส่วนตึกออฟฟิศนะครับก็จะมีอาจารย์แม่แล้วก็ทีม technician ส่วนตึกหน้าสุดอาจารย์หนูครับพร้อมทีมงานมืออาชีพ เบอร์ตึกหน้าสุดนะครับ 025137711 025137719 และ 025131719 ทุกๆเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ทุกเรื่องราว ถ้าเกิดอยากจะดูรายการของเราย้อนหลังครับ ไปที่ www.ketklao.com หรือไปที่ Facebook ของเรานะครับ เป็นเพื่อนกัน search พิมพ์ภาษาไทยว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ต้องพบกับรายการความรู้คู่แฟชั่นได้ใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
งามได้เท่า ผ่องพันดังจันทรา